ใช่ครับใช่ครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสุดท้ายที่เราได้ได้ร่วมเล่นกับบ้านหลังนี้อะไรเงี้ยก็เป็นละครที่เราตั้งใจทํางานกันมาแบบจริงเราใช้ระยะเวลาในการทํางานกับเรื่องนี้เยอะมากในเรื่องของบทในเรื่องของการถ่ายทําในเรื่องของอความสนิทสนมในกองเลยใไม่เรเหมือนบ้านหลังนี้นเราเราก็ยังคงไม่ได้ ไปไหนไกลเราก็ยังคงอยู่ในวงการบันเทิงยังได้เจอเพื่อนๆที่เคยร่วมงานด้วยกันทํางานด้วยกันเป็นเรื่องปกตินี่ก็เป็นบทที่ท้าทายขึ้นท้าทายครับวคือเราคอตัวละครที่มันหรือว่าตัวตัวละครที่มันค่อนข้างที่จะมีความแบบเสียดส,สีสังคมหรือว่าอยู่ใกล้ใกล้ยุคใกล้สมัยอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเป็นเป็นอะไรที่เราต้องทําการบ้านหนักใน่ร่วมกนัน ก็ยังห่วงใจเสมอเพราะมีแม่หดีมาคอยตามใช่เพราะกลัวผมแบบหลุดปากอะไรถ้ามีอะไรให้หลุดข้อไม่มีไม่มีไม่มีไมมมมม่่่ีีไไได้เจอนามยุทถึงครับเราไม่เจอนอย่าไปเที่ยวไปอยู่ใช่ใช่ใช่ก็ยังคงเที่ยวทำงานเจอกันเรื่อยๆครับคือต่อให้จะไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้แล้วแต่ว่าก็ยัง สมคัสต่างๆของโคงเหมือนเดิมเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเพื่อนๆที่อยู่ที่นี่ก็ยังนัดกินข้าวนัดไปทํากิจกรรมร่วมกันก็ค่อ,น,น,อนข้างบ่อยนรู้เรื่องการกิจกใช่ๆๆ <c oughs> ใช่ใช่ใช่แล,แล้วแล้วแล้วแต่โอกาสแล้วแต่โอกาสอยู่ๆู่รา่ว่าณ <ๆ S 1> ตอนนี้เราเราออกมาหาประสบการณ์ใหม่ๆซึ่งมันใหม่จริงๆเหมือนแบบเราแบบเพิ่งเข้าวงการใหม่ๆเลยเพราะมันเกิดแบบอะไรหลายๆอย่างขึ้นในในความรู้สึกตัวเอง เยอะใหม่บางทียังหรือกก็อยากให้กลับมาทํางานด้วยกันอะไรแบบนี้ต้องถามพี่หนิงแล้วพี่หนิงเลยผมรอรอได้รอได้ใช่ใช่ครับพี่หนิงครับก็เห็นอ่าเข้มช่วงนี้ไปเที่ยวเยอะเหมือนกันใช่ครับเที่ยวด้วยทํางานด้วยก็ค่อนข้างที่จะมีเวลามากขึ้นในการใช้ชีวิตดี่แลกมันจะขาดบ้านขาดงานขาดละครเยอะพอได้ไปเที่ยวกัน ้เห็นชีวิตตัวเองอีกมุมนึงซึ่งเราเรา,เราก็จริงๆเป็นคนชอบเที่ยวอยู่แล้วในช่วงที่ทํางานก็ก็ถือเป็นถือโอกาสได้เที่ยวด้วยอนะไรก็ได้อยู่กับตัวเองได้ได้รู้ได้วได้ฝึกวางเป้าหมายในชีวิตของตัวเองมากขึ้นเลยเป้าหมาย,มายที่ผ่านาปนี้มันจะเป็นยังไงบ้างกันเกิดตในโงการที่เราเป็นก็ยังก็ยังคงถ้าเกิดว่ามีอะไรดีๆเข้ามาเราก็อยากจะรับ หรือว่าเลือกเลือกงานในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทํามากขึ้นในอนาคตเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะเป็นแบบไหนหรือว่าอยู่อยู่เป็นไงอะไรนออกไปถึงเรื่องธุรกิจ้อะไรยังมีมีคิดเรื่อยๆครับมีคิดเรื่อยๆพี่หนิงชักชวนเมื่อวานสองล้านแต่ก็ก็ดีใจด้วยโทรไปก็ไม่รับใช่ใช่ใช่เหมือนไ์สดขายของอะไรนะ เป็นสัตวไหนที่ทางที่ดีจะมองว่ากิดอยากทํทำก็การดูแลตัวเองแหะครับเป็นแบบจริงๆอยากทําหลายอย่างมากอยากทาหลายอย่างมากซึ่งตอนนี้ก็ได้ทําสิ่งที่ตัวเองชอบก็คือทีมฟุตบอลแล้วก็รอดูพวกแบบสกินแคร์หรือว่าอะไรที่มันตรงกับตรงกับสิ่งที่เราได้ใช้มากที่สุดก็อยากจะทาอยากรองศึกษาดูแล้วก็วางอนาคตของตัวเองว่าในช่วงทํางานของเราอยู่ในช่วงนี้ทําอะไรได้บ้างทําอะไรได้บ้าง จริงๆไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันจริงๆแนะนำยังไงบ้างกับการทำธุรกพฬาแล้วเราก็ต้องมีทั้งได้แล้วก็เสียครับพี่หนิงไปเสี่ยงมาหมดแล้วครับเ,ออเขาเ็าจะเหลือแค่สิ่งที่ทําแล้วไม่ต้องรอทําแล้วคือทำทำแล้วยืนได้ดไ,ดได้ได้เลยอะไรเงี้ยเราไม่ต้องแบบไปเรียนรู้ผิดถูกยังไงเราจะเอาแค่ข้อข้อที่ถูกต้องของพี่หนิงที่ไปไปเจอมามาใช้ ชวนยังชวนยังอ๋อความรับครับความับใช่ใช่ความรับความเนเข้มแข็งคิดว่าการทำธุรกิจครับง่ายขึ้นว่ามันมันท้าทายมากกว่ามันท้าทายครับเพราะว่าเราเราไม่เคยได้ทํามันส่วนใหญ่เราก็จะทํางานในรูปแบบที่มีมีคนคอยบอกคอยแบบให้รายละเอียดว่าต้องทําแบบนี้แบบนี้แบบนี้พอมันอยู่ในเรื่องของธุรกิจมันมันเป็นอะไรที่ใหม่สําหรับเรามากๆ การเป็นคนดังเข้มนะครับธุรกิจจับธุรกิจสักชิ้นหนึ่งอ่ะมันมันคงเป็นคนดังที่ชอบทำที่ง่ายขึ้นไหมผมว่ามันง่ายขึ้นนะเราส่วนใหญ่เราทํางานเราต้องแบบทํางานจริงๆเพื่อที่จะได้เงินมาแต่ถ้าเกิดว่าพรเป็นธุรกิจเนี่ยมันก็คงเป็นธุรกิจที่ทํางานให้ให้กับเราแล้วจะง่ายขึ้นในการใช้ชีวิตนะครับก <ขอ S 2> ารหาสิ<ด>่งต<ด>ิดต่อก<ด>ับคนกับคนใช้กับผู้บริโภคหลัเพราะบางครั้งราอาจจะรู้องบอกเป็นดารา เฮ้ยของเขาดีจริงๆนะถ้าไม่ดีเขากเขาคอ้นง่ายๆอเสุดๆความซื่อสัตย์อะไครับในเรื่องของการทำธุรกิจเพราะว่าซื่อสัตย์ต่อคู่บริโภคจะเป็นอะไรที่ทําให้ยืนยืนอยู่ในสายงานธุรกิจได้นานที่สุดผมเป็นนักธุรกิจหรอยังสี่เนี่ยยังใช่ไหมผมยังอ๋อซอฟหรออันนี้คือซอฟผมเหมือนกับผมผมเป็นนักธุรกิจไปแล้วเพต้องเรียนกับการทำงานกับใกล้ชิดครับ ไม่ครับไม่คือยิ่งใกล้ชิดเราก็ยิ่งแบบรู้จักกันในรูปแบบในสิ่งที่อันไหนใช่ไม่ใช่อันไหนได้ท่างว่างที่อยู่ด้วยกันแล้วมันมันมันมีข้อที่ต้องแบบเตือนกันเราสามารถเตือนกันได้ในรูปแบบของเพื่อนอะไรครับในในสิ่งที่มันส่งเสริมเราไปในอนาคตได้เราก็จะบอกกันจะเป็นแร่ได้เห็นอะไรเราจะตอมร่ไต้องรอต้องรอต้องรอพุ่งไปเยอะไหมครกับธุรกิจนี่ฮะ ไม่ใหญ่ยังยังแต่แค่แบบมีแนวโน้มคิดไว้แล้วก็มองมองหลายๆอย่างนะครับว่าเราอยากจะทําอะไรอยากทาเรื่องหลังไหมอยากจะทาธุรกิจในด้านอะไรบ้างก็พยายามศึกษามากขึ้นพอเรามีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้นเวลาเรามากขึ้นก็พยายามศึกษาหลายๆอย่างที่เราชอบและถนัดและอยากจะทํามันจริงๆเลยนะก็คงได้แบบได้เริ่มทำเร็วนี้เพราะก่อนหน้านี้นเป็นเป็นคนขี้เกียจพอตอนพอออกมาแล้วเราเขา้าได้บบว่าเออมีอะไรให้ทําแล้วมันจะรู้สึกแบบขยันมากขึ้นเลย ว่าการเป็นนักแสดงไม่ได้ดควรอาชีพเดียวใช่ใช่ใช่เป็นอาชีพเพิ่มเติมให้กับเราอีกอีกหนึ่องอย่างดีกว่าเพราะว่าบางทีนักแสดงก็ศิลปินดารามันมันค่อนข้างที่จะเติบโตขึ้นแๆๆๆบบเรื่อยๆในทุกวันเลยก็มีนในเรื่องในเรื่องของกระแสอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าในอนาคตควนวางก็อยากจะรีบวางไว้ในเรื่องของธุรกิจ ทำไมเทพถึงบอกว่าตัวเองเป็นคนี้เกียจก่อนงานนะีรับคือบางทีเรา<ม>เราเรา,เราทำงานด้วยความที่ผมเป็นคนโชคดีที่โอกาสเข้าหาผมแบบเยอะแล้วเราเราค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้คิดหรือทำอะไรด้วยด้วยตัวเอง<ป>มากไปใช่ใช่ใช,ใช่เราก็จะแบบคอยฟังและทําตามคําสัง่งคอยฟังและทําตามคําสัง่งจนเราแบบไม่ไม่รู้ว่าเรากําลังต้องการอะไรอยู่ในในตอนน,นอั้นแล้วพอพอ,อ,อกมาแล้วเรารู้สึกว่า ชีวิตเรามันก <things. S 2> well, so, ็คงดำเนินด้วยด้วยด้วยปัจจัยหลายๆอย่างอะไรเนียพอออกมามันก็เลยแบบได้เริ่มคิดเริ่มทำอะไรแบบตัดสินใจที่รู้สึกว่าต้องพูดขึ้นมาจากตัวล้วนทำเพื่อตัวเองบ้างแล้ว ก็คนที่บ้านเรื่องแก่แล้วครับเขาแบบเวลาป่วยเวลาอะไรต้องต้องแบบต้องใช้เงินเยอะอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดว่าเรายังคงใช้ชีวิตอยู่แบบเดิมๆหรือว่าไม่ได้สนใจในเรื่องของสายอาชีพของตัวเองเท่ามากมา,กมากเท่าเดิมมันก็คงเป็นอะไรที่มัน่านและหายไปได้เร็วรก็เลยหลยังจากนี้เราก็ต้องหาอะไรให้ตัวเองได้ทำมา<ต>กขึ้นสร้างความมั่นคงให้กับใช่ใช่เริ่มเริ่มมั่นคงแล้วเดี๋ยวก็เลขถามแล้วใช่ใช อีกไม่กี่ปีสองปีครับสองปีนะสองปีก็เลยต้องต้องรีบวางไว้เผื่อแบบได้ก็ก็คงเป็นความสนุกที่ได้ทำเนี่ยที่ผ่านมามีคนเคยพูดถึงจะมีกับเพีไปบ่อยเนี่ยว่าแบบเฮ้ยเริ่มได้แล้วไหมหรือว่าเราหรือว่าเอาตั้งภาษาให้กับตัวเองหรือต้องหาป้าหมยกับตัวเองมีเยอะครับมีเยอะแต่เราแค่รู้สึกว่าโอกาสที่เรามีเราก็ไม่ได้แบบไม่ได้ลําบากอะไรในสิ่งที่เรามีเราก็ไม่ได้ลําบากอะไรเียแต่ก็พอมาถึงตอนเนี้ยมันเริ่มแบบ เริ่มโตขึ้นมากเรื่อยๆเราเราจะอยู่แบบนิ่งๆไม่ได้เลยแต่ก็ต้องหาอะไรที่มันแบบมั่นคงมากขึ้นวางแผนอน,นาคตของตัวเองมากขึ้นในการใช้ชีวิตมันผมไม่เสียเพื่อเริ่มต้นมีสิทธู้ชีวิตหาผู้ชีวิตไตด้หรือเปล่าถ้า30ยังไม่มีแผนผมจะเดินทางรอบโลกแล้วแต่เขา่ก <c oughs> ับอีกปัญหายากนะพี่มันไม่ได้แบบง่ายๆอะถ้าอีกอ่ะผมก็วางไว้ถ้าแบบ สามสิบแล้วยังไม่ได้มีอะไรรุบหน้าในเรื่องของความรักผมไปแล้วผมจะเดินทางรอบโลกแล้วเราไปเที่ยวคนเดียวแล้วเพราะว่าตอนเทปไปอยู่ในหลายสังคมด้วยกัในใช่มใช่มันถามว่ามันมันเจอไหมเราเราเจอในรูปแบบเพื่อนหมดเลยแล้วการแบบการได้รู้จักกันกา,ารได้เรียนรู้จากใครงี้ยมันมันค่อนข้างที่จะซึ่งเราเป็นคนที่เริ่มคุยไม่ไม่ค่อยเก่งในในในความแบบถ้าแบบไม่ชอบชอบเลย ใช่คือใช่เลยอยู่ด้วยกันว่าเราจะมีสครสักคนหนึ่งเราต้องมองไป็นเป้าหมายที่มันเดียวกันใช่ใช่ถ้าเกิดว่าจะมีใครเข้ามามันก็คงมีเป้าหมายที่มันตรงกันแล้วอยู่ด้วยกันเราไม่ต้องแบบไม่ต้องมีปัญหาอะไรในเรื่องของการคุณเป็นแบบนี้คุณเป็นแบบนี้คือเข้ามาแล้วก็ไปในทิศทางเดียวกันจบแหลกก่อนมีเข้ามาหยอดจิตจีบบ้างไหมครับนี่เหรอมนีเหรอผู้ชายเนี่ยเหมือนมันก็มีมีเข้ามาเรื่อยๆแหรอ แต่ว่ามันก็แบบยังไม่ได้ยังไม่ใช่ในสิ่งที่เราหาอยู่คนแบบไหนที่ทำให้เข้มสึกว่างไหมตอนนี้ตอนนี้นะครับแบบไหนก็มาเถอะแบบไหนก็ได้ฮะเพราะตอนนี้เราก็เหงามานานแล้วเออแบบไหนก็ผมว่าหล่อหล่อใช่ไหมเป็นคนมีดีเทลไหมครับกับเรื่องแบบสาวๆคือจริงๆแค่ <im itation> มีคนมีโรคส่วนตัวที่มันต่ำเกิครับก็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 ค่อนข้างเยอะโรคส่วนตัวเองก็ค่อนข้างแบบเยอะแต่ก็พยายามทล,ลายหลายๆอย่างที่เราเคยเชื่อว่ามันถูกเคยเชื่อว่ามันใช่เคยเชื่อว่าสิ่งที่เราทำทำอยู่มันถูกอย่างแบบกินพิดเกินไปเข้าสังคมยากหรือยอมรับในความกลัวของตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ยเรามักจะแบบคอยบอกตัวเองว่าตัวเองเก่งสเสมอแต่พอเราต้องไปเจอในสิ่งที่เราต้องก้าวข้ามความกลัว พอมันข้ามมาแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าอายอะไระเที่มันยังจำปรับอยู่ว่าแบบเออเราต่างคนมากพยายามพยายามปรับมากขึ้นคุยกับคนมากขึ้นแต่ก่อนนนี้ก็จะแบบอยู่แค่แบบกลุ่มที่เราสนิทจริงๆก็จะสนุกแค่กลุ่มแบบเฉพาะที่เราอยู่ด้วยสองที่ำหรับเท่ยมแพนหายากครับจำหลักขนาดเื่อมแพนหายากใช่ใช่หายากมันหายากนะที่มีแบบไหม มี <mm แฟนแล้วเนี่ยจด้ไหมว่าย euh. ี you know ่สิปีจะมีแกนกพราได้ไปหันรอบโลกค่ะไม่รู้เลยอ่ะถ้าคือในอนาคตอ่ะคือคือก็มีคิดกับตัวเองไว้แล้วว่าทำไมดวงความรักรอมันอาพับขนาดนี้นะรอของที่กูที่กกูมีนะผมว่ามันต้องมีผสมเลือดของผมอยู่ในที่พีอ่ะเจ๋อเจ๋อ เดี๋ยวเรามาต่อที่หนึ่งในในในวันข้างหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเราคงได้เจอกันเร็วเร็วนี้แหละครับในเชีงคา่มาช่วงนี้น้ำท่วมขาใไม่แล้วพุ่งอีกแล้วคือจริงๆเราท่วมจนเป็นแบบเรื่องปกติแล้วในเรื่องของน้ำท่วมจริงๆก็ก็รอรอหน่วยสเกลของร่วมกตัญอยู่แหละถ้าส่งมาว่าที่ไหนหนักจริงๆเราก็จะลงพื้นที่ก็คือเตรียมพร้อมพร้อมพร้อม จริงๆฟังีที่เข็นได้ลงพื้นที่ไปอ่ะมันมันเ,นเ,นเนกิดเป็ียนกำลังใจชาวบ้านเขาจะไงบ้างเอาจริงๆนะเราเรามักจะมองไม่เห็นคุณค่าบางอย่างที่อยู่รอบข้างเราคือไม่ว่าจะเป็นที่นอนอาหารการกินต่างๆเราจะมองว่ามันคือความเพยชินหรือความธรรมดาที่มันเกิดขึ้นกับร่างกายหรือว่าชีวิตเราการที่เราได้ไปช่วยน้าท่วมเนี่ยเราจะเห็นว่าสิ่งที่เรามีอยู่มันมีคุณค่ามากเลยนะคุณพ่อคุณแม่หรือว่าสิ่งรอบรอบข้างบางคนเนี่ยที่เราไปช่วยเนี่ยต้องนอนบนหลังคา ต้องแบบกบพยพขึ้นมาที่ไม่ใช่บ้านตัวเองทรัพย์สินหลายๆอย่างที่อยู่ในบ้านก็ออกมาไม่ได้นี่มันคือแบบปัจจัยของชีวิตจริงๆว่าในสิ่งที่เรามีควรควรพึงพอใจควรดีใจในสิ่งที่เรามีได้แล้วชาวบ้านเขาก็ได้เี็นีแบบเขมข้นใช่ใช่การที่ผมไปแบบนั้นอ่ะผมได้ได้เติมพลังให้กับตัวเองแบบเยอะมากเราจะมองเห็นแบบความลำบากที่มันเกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้ตั้งตั้งรับไว้ในเรื่องของพี่น้องประชาชนที่แบบเขาเรียกว่า มีผลกระทบถูกผลกระทบอะไรเงี้ยก็ไปก็หนึ่งเราได้รอยยิ้มสองเราได้คำอวยพรจากค,คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายท,ที่ที่อยู่ที่นู่นอะไรเงี้ยหลายที่ซึ่งจริงๆรงิอุบัตกามันไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นหรอกตอนนี้ก็คือรอ,รอตัดรอรอรอฟังอะไรางยใช่ใช่ใช่ก็พร้อมลุยใช่ไหมครับพร้อมครับพร้อมพร้อมซึ่งตกมาปีนี้ทุกคนก็อยากจะไปด้วยเพื่อนเพื่อนที่เป็นนักแสดงก็อยากจะไปร่วมร่วมช่วยถ้าเกิดว่ามีอะไรอยากอยากให้ทําอย่าพอเราไปเราเราก็จะเห็นแบบ ภาพที่มันเลียวจริงๆว่ามันเป็นแบบนี้เราเล่าให้พี่ๆน้องๆฟังเขาบอกว่าเฮ้ยอยากทำวัดอยากไปด้วยวะอยากดยด้วยอะไรเงี้ยเข้มส่บกำลังใจนการถ่าจังหวัดน่านครับก<อ>็ขอเป็นกําลังใจให้นะครับสาหรับพี่น้องชาวน่านทุกคนนะครับผมเชื่อว่าทุกอย่างมันมีเกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็หายไปเราถ้าเกิดว่ามีอะไรที่เราขอช่วยได้เดี๋ยวเราเจอกันครับขอบคุณครับอะไรนะเปิดไปแล้วสดงไปแลยอะไรจบ